โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหยกนะครับ มีคนหลายคนถามมามากว่าหยกดูยังไง อ่า คุณภาพเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปแบบคร่าวๆสั้นๆให้นะครับ หยกที่เจอในท้องตลาดหลักๆก็คือมีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็จะแยกเป็นพวกเจดก็คือหยกเนื้อแข็งนะครับ เป็นเจด A เนไฟก็คือเป็นพวกหยกเนื้ออ่อน อ่า ทีนี้เจดมันก็จะมีแยกไปอีกครับ ก็จะมี บี ซี ก็คือการขัดเงาหรือว่าอ่าแช่กรดนะครับ แล้วก็เป็นพวกหยกย้อมอะไรเงี้ยครับ นอกจากนี้ก็ต้องระวังเรื่องของอ่าหยกสังเคราะห์นะครับ ก็คือเป็นหยกหลอมนั่นเอง อ่า คือเสียงอะไรนี่เหมือนกันเลยกับหยก โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกก็จะเป็นพวกหยก เจด เอ นะครับ เจด เอ นี่ก็นี่เลย อันนี้แบบยังไม่ขัดมัน อันนี้แบบเป็นเป็นก้อนที่ว่าเขาตัดมานะครับ เป็นเป็นแกนหยกนะครับ เนี่ยพวกนี้จะเป็นแกนหยกคือแบบเขาตัดมานี่คือกับ เวลาที่ว่ายังไม่ไม่ได้ขัดทีเสียงมันจะแน่นๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดขัดมาแล้วคือเสียงเขาจะใสนิดนึง อ่า เจ็ด เอ นะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ เจ็ด เอ อ่า แต่ทีนี้คือคุณภาพของเขาเนี่ยครับ ก็จะแบ่ง เจ็ด เอ นี้จะแบ่งคุณภาพเป็นประมาณสามตัวครับ ก็คือเนื้อเทียน คือไม่สามารถทะลุแสงได้นะครับ เนี่ย เนี่ยไม่ทะลุแสงนะครับ เนื้อเขาจะไม่โปร่งแสงนั่นเอง ส่วนเจ็ด อ่า ที่เกรดดีขึ้นมาหน่อยเขาจะเรียกว่าเนื้อวุ้นนะครับ เนื้อวุ้นเนี่ย อ่ะ เนื้อวุ้น เนื้อวุ้นคือเนี่ยครับ เนื้อวุ้น เนื้อวุ้นก็คือเขาจะแสงผ่านทะลุได้นะครับ ส่วนตัวที่ว่าแพงมากๆก็จะเป็นตัวนี้ครับ เนื้อแก้ว เนื้อแก้วคือใสแบบแก้วเลย แต่ว่าตัวเนื้อแก้วนี้ถ้าเกิดซื้อก็ขอใบเซอร์ไว้ก็ดีนะครับ ใบเซอร์ก็จะประมาณนี้ก็คือให้ให้เขาออกให้เขาก็จะไปตรวจออกมาว่ามันเป็นหยกชนิดไหนจากประเทศไหน อ่า ผ่านการย้อมการอบไหมอะไรน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่แหล่งแต่ละที่ก็ราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูพวกตัวที่สองกัน เป็นเนไฟ เนไฟก็จะเป็นพวกนี้ หยกน้ำผึ้ง เนี่ยครับ จะราคาจะไม่สูงมากครับ พวกนี้จะเจอ เจอ เจอขายกันเยอะ แล้วก็ราคาก็ไม่สูงมาก ถามว่าใส่ได้ไหม คือใส่ได้หมดครับ คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะฮะ เพราะว่าหยก อ่า หน้าที่เขาก็หลักๆก็คือกระจายความร้อนนะ ใส่แล้วสบายนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเนไฟนะครับ เนไฟอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นเนไฟเป็นหยกแคนาดาครับ สีก็จะเข้ม เข้ม สีก็จะเข้มหน่อยครับ เป็นเนไฟสีเขียว นอกจากนี้แล้วก็จะมี อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเป็นเนไฟตัวนี้เป็น serpentine นะครับ นะครับ เขาจะออกเป็นค่อนข้างจะเขียวเข้มจนถึงดำเลยนะครับแต่ไม่ใช่เจดดำนะครับหยกสีดำคือไม่ได้หาง่ายนะครับหยกสีดำค่อนข้างจะหายากนิดนึง เพราะส่วนมากเขาจะเล่นดำส่องเขียวกันอะไรเงี้ยครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คืออ่ามอสซิซิสหรือว่าคอสโมชอนะครับตัวนี้เขาจะขายกันชื่อทางการตลาดก็คือ อ่าหยกจักรพรรดินะครับแต่ว่าตัวนี้คือเนื้อเขาจะ เนี่ยครับ ไม่ทะลุแสง เนื้อเนื้อตันไม่ทะลุแสงนะครับตัวนี้แต่คือเวลาที่ว่าเขาเจียขัดออกมาคือเขาจะเป็นสีเขียวเข้มสวยเลยนะครับถามว่าถ้าเกิดชอบก็ซื้อใส่ได้นะครับราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับก็เลือกซื้อดูดีๆแล้วกันมันก็มีหลายเกรดอีกนะครับแต่ว่าบนพวกนี้คือเขาจะเนื้อเขาค่อนข้างจะทึบแสง ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เจอบ่อย ก็คือปลาหล่น นะเขาเขาจะเรียกเรียกในชื่อของปลาหล่น มันก็จะมีหลายสีนะพวกนี้มันจะเป็น ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นพวก อยู่ระหว่างเนื้อของเนื้อคาซิโดนีกับเนื้อควอตนะครับ ตัวเนี้ยมันมีหลายเนื้อมากครับปนกันตัวปลาหล่นเนี่ยแล้วก็เนื้อเขาจะใสแล้วก็ไม่มีสีเขียวนะครับที่เจอหลักๆก็ดำเหลือง ขาวใสน้ำตาลอะไรเงี้ย เทาอะไรเงี้ยแต่จะไม่มีเขียวปลาหล่นเนี่ย ต่อมาตัวนี้ที่คนเข้าใจผิดอยู่อ่าคริสโซเฟส หรือว่าชื่อการค้าไทยก็คือหยกออสเตรเลียนะฮะตัวนี้มันจะเป็นตระกูลคาซิโดนีนะฮะ มันไม่ใช่หยก อ่าแต่ชื่อทางการค้าไทยของเราก็จะเรียกเป็น อ่าหยกออสเตรเลียนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เลย เนี่ยเสียงเหมือนเลยนะครับแต่ว่าเป็นหยกหลอมนี่ถ้าเกิดของแท้นี่วงหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยล้านนะเนี่ยเนี่ยครับ คือใสแบบทะลุแสงเลย นะครับ ครับตัวนี้คือถ้าเกิดเราส่องดูดีๆครับส่องกับกล้องเปิดไฟส่องดูคือเราจะพบว่ามันมีฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยครับมันจะมีฟองอากาศอยู่ข้างในเป็นการหล่อขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ไม่กี่บาทครับ ถ้าเกิดของแท้แพงครับ <laughs> ไม่รู้กี่พันล้าน โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าความรู้เรื่องหยกจะพอเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะครับโอเคขอบคุณครับ